เคก่อนอื่นก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับที่ดูไลฟ์สดวันนี้นะก็จะเป็นการวิเคราะห์ตัวละครหนึ่งในสามที่คนพูดถึงมากที่สุดในการปรับ patch ซีซั่นสิบแปดที่ผ่านมานะครับก็เป็นตัวละครที่หลายๆคนก็มองว่าเก่งนะแต่ว่าไม่มีใครเอามาเล่นนะด้วยความที่มันเทอะทะหรือว่าอะไรต่างๆนานาเนี่ยทำให้ความสนใจของตัวนี้น้อยลงรวมถึงผมด้วยนะแต่ข้อเสียของตัวละครตัวนี้คือคนมักจะเอาไปยืนเลนเพราะว่ามันยืนเลนค่อนข้างจะแข็งแกร่ง นะครับแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีตัวละครที่ตีเป็น True Damage รวมถึงรูปแบบเกมที่มันว่องไวนะเช่นลิกเตอร์เข้าพุ่มหญ้านะมันจะเกิดการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอ่อย้ายเลนนะครับโมเมนตัมนะแต่ก่อน offlane เนี่ยสมัยแรกๆเนี่ยก็เป็น offlane จะเน้นในการนะ conservative อยู่ในเลนนะเหมือน defensive นะไม่ค่อย aggressive เท่าไหร่แต่ต่อมาเนี่ยก็เป็นตัวละครที่แบบเข้ามาหลากหลายไม่ว่าจะเป็นลิกเตอร์เฟอเรติโนแล้วก็มีช่วงสกัดดังๆรูปเกมมันน่าสนใจนะแล้วมันก็เติม fight เติมอะไรได้ค่อนข้างจะดีนะครับผม Y'Bneth ในซีซั่นสิบแปด ที่น่าสนใจนะซึ่งผมก็มีข้อมูลเก่าบางส่วนนะประมาณ skill passive แล้วก็หนึ่ง สอง สามแล้วก็ item ในความคิดของผมเนี่ย ก็ไม่ได้หนีห่างจากการออกเลือดนะเพราะว่าการปรับใน patch เนี้ยเป็นการเน้นสร้างความเสียหาย damage จากเปอร์เซ็นต์เลือดหรือเลือดเป็นหลักหรือ เอช พี ของเราจากที่ไปยืนเลนนะหรือเอามาโมเมนตัมก็ไม่สุดแต่วันนี้ผมมองว่ามันสุดแล้ว นะครับทั้งในเรื่อง damage เอ โอ อี skill แล้วก็โมเมนตัมเพิ่มขึ้นมานะเดี๋ยวผมจะไล่ให้ฟังครับผมมีข้อมูลที่ได้มานะครับในการอัพ patch ล่าสุด ผมจะไล่ที่ passive ของเขานะฮะให้เราเห็นภาพชัดๆแต่ก่อนถ้าเกิดเราเข้าพุ่มหญ้าเนี่ยมันจะเกิดการฟื้น mana แต่ตอนนี้นะครับเปลี่ยนเป็นฟื้น เอช พี สองเปอร์เซ็นต์ สูงสุดนะ นะถ้าจำไม่ผิด สองเปอร์เซ็นต์ สูงสุดคือเข้าพุ่มแล้วเนี่ยคือเรายิ่ง เราเรามีหลอดเลือดเยอะเนี่ยการฟื้นการเด้งเลือดค่อนข้างจะเยอะ แล้วมันจะมา combo กับพวก amulet ด้วยนะ amulet เนี่ยก็คือมีการถ้าออกจากการต่อสู้มันก็จะเด้งเลือดด้วยใช่ไหมเพราะนั้นใน amulet น่าจะเป็น item key หลักของตัวนี้เนาะ แล้วก็อย่างนะครับที่เพิ่มเข้ามาคือวิ่งเร็วขึ้นหกสิบหน่วย นะผมจะให้ดูตรงนี้นะครับ base ตัวละครสามร้อยหกสิบไปบวกกับหกสิบสอง หกสิบสองคือ skill passive ของมันที่เข้าพุ่มหญ้าเนาะก็สตาร์ทที่หกสิบที่เลเวลหนึ่งถึงห้าแล้วก็เลเวลหกถึงเลเวลสิบเนี่ยก็บวกมาเท่ากับหกสิบเอ็ดเลเวลสิบเอ็ดถึงสิบห้าเนี่ยบวกมาหกสิบสอง หกสิบสองบวกกับสามหกสิบก็คือสี่สองสอง สี่สองสองบวกกับรองเท้าอีกหกสิบเท่ากับสี่แปดสองนะครับผมอ๋อเราลืมบวกลงน้ำความเร็วการเคลื่อนที่จะเพิ่มขึ้นสิบหน่วยก็คือสี่เก้าสองคราวนี้สี่เก้าสองมาคิดเปอร์เซ็นต์ นะก็คือการ standard ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ของ support ห้าเปอร์เซ็นต์ บวก rune อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่เก้าสองนะครับผมบวกกับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือยี่สิบส่วนร้อยนะบวกกับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือคิดได้เท่ากับบวกมา เก้าสิบแปดจุดสี่ บวกกันแล้วเท่ากับ ห้าร้อยเก้าสิบจุดสี่ ความเร็วการเคลื่อนที่นะครับผม อ่า Y'Bneth ก็จะเท่ากับ ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เพราะมันเป็น ห้าเก้าศูนย์จุดสี่ นะครับ มันน่าจะปัดขึ้นเป็น ห้าเก้าหนึ่ง ก็สรุปเลยว่า Y'Bneth สายเนี้ยเป็นสายโมเมนตัมซึ่งมี skill เอ โอ อี skill ที่กว้างแล้วก็ค่อนข้างสร้าง ซี ซี ได้โหดร้ายมาก คือบอกเลยว่า patch เนี้ยมันบิวเลือดทำไมต้องบิวเลือด เพราะว่าเลือดไปส่งผล ให้ skill มันแรงขึ้น ชิ้นที่หนึ่งผมจะเอาของ support นะครับผม อาจจะเป็นที่เป็นการเป็นเลือดนะ แล้วก็เป็น Sonic Boost นะครับผม แล้วก็ชิ้นที่ สาม เป็น Mobility เพราะเมื่อกี้เราทดลองในเรื่องของ Gaia Standard มาแล้วนะครับ เป็น Gaia Defense Armor ช่อง สอง แล้วก็ Magic Resistance ช่อง สาม เกิด balance แล้วนะ แล้วก็ช่อง สี่ นะครับผม ปกติเอ่อไอเทมชิ้นที่ สี่ ส่วนใหญ่เราจะเป็น The Aegis ใช่ไหม ก็ The Aegis มีการไปปรับเนาะ จริงๆ The Aegis เนี่ยต้องมาเป็นของ support ของตัวพวกนี้แหละ Y'Bneth จริงๆ ต้องเอา The Aegis มาออกให้เพื่อน แต่ด้วยความที่เราเล่นแบบโอเค solo solo ไปนะครับ เราก็อยากจะ มีเลือดเนาะ เพราะว่าเลือดทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเปลี่ยนเป็น damage ค่อนข้างโหด The Aegis ไม่มีเลือดผมตัด The Aegis ทิ้งไปนะครับผม amulet เลือดเยอะ สองพัน แล้วก็ได้ลด cooldown ด้วย skill ที่มัน combo ก็คืออะไรนะเมื่อไม่ได้ต่อสู้จะฟื้นฟูพลังชีวิต สี่เปอร์เซ็นต์ สูงสุดนะต่อวินาทียิ่งเลือดเยอะยิ่งเด้งแรงนะครับผม ถามว่าซ้อนทับไหมไม่น่าจะซ้อนทับดูการเด้งเลือดนะครับ เดี๋ยวทำให้ดู
Wilting and blooming, the circle of nature.
อ๋อไม่ออกของ ครับวันนี้เราเห็นแก่ตัวครับผม เราเห็นแก่ตัวครับเราไม่ออกให้เพื่อนนะครับผม ไม่ไม่ออกครับผม สามหกสามหก โอ้โหโอ้โหดูการเด้งเลือดครับผมพี่น้องพี่น้อง ดูการเด้งเลือด
Time to branch out.
ครับผมอ่ะเห็นแล้วนะ ทำไมเราไม่เอา Shield the Lost มาออกก่อนมีใครรู้ไหมทำไมเราเอา Shield the Lost มาออกช่องสี่ เพราะว่าในช่วง timing เนี้ยนะ ก็ชิ้นที่หนึ่ง สอง สามก็คือสิบนาทีใช่ไหม สิบเอ็ด สิบสองนาทีช่วงเนี้ยพวก dam damage กายภาพค่อนข้างโหดนะการจะไปเอาแบบมาต้าน ดี พี เอส ก็ยังไม่ต้องรีบนะครับผม นะจะเอา Shield the Lost มาออกก่อนก็แล้วแต่นะครับชิ้นสุดท้ายมันตามเกมสมมติ mage โหด mage หลายตัวแล้วก็ออกเป็นเป็นเรื่องทอยไปเลย ตอนจบนะครับผมอ่าเขาเรียกว่าอะไรคำนวณให้ดูนะครับผม ถ้า skill หนึ่ง นะสมัยก่อนที่เลเวลสิบห้ามันจะโจมตีเท่าไหร่นะสมัยก่อนนะคือเอาสองร้อยหกสิบไปบวกห้าสิบต่อเลเวลใช่ไหม เราจะเอาห้าสิบ เอาห้าสิบไปคูณกับสิบห้าเนาะต่อเลเวลใช่ไหม คือสี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบไปบวกกับ เอ่อในส่วนของสองร้อยห้าสิบ อ่าเท่ากับ หนึ่งพัน สมัยก่อนนะ หนึ่งพัน damage คราวนี้ หนึ่งพัน ไปบวกกับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เอ ดี เอ ดี ตอนนี้คือ สามหกหนึ่ง นะครับผมคูณกับเอ่อ ศูนย์จุดแปด นะเท่ากับ สองแปดแปด เท่ากับถ้าหนึ่งสมัยก่อนก็คือเอ่อสองแปดแปดบวกกับ หนึ่งพัน นะครับผมถ้าหนึ่งของสมัยก่อนก็คือ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด นะจำไว้นะ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด ตอนนี้เหลือแค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละ เอ ดี นะแล้วก็ไปบวกกับ สี่เปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ Max เอช พี นะคุณก็ไปดูเองแล้วกันว่าเริ่มต้นมันคือบวก สี่เปอร์เซ็นต์ เลือดเนาะไล่ไปเป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ ที่เลือดสุดท้ายนะ เลือดเราตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยยี่สิบแปด นะครับเดี๋ยวเราเอา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ ดี ก่อนนะ อ่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ ดี คือ สามหกหนึ่ง นะครับผม คูณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สองร้อยเจ็ดสิบนะคิดที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ บวกกับเท่าไหร่นะ สองร้อยเจ็ดสิบ ใช่ไหม หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ดูดิเท่าตรงไหม คือ หนึ่งสี่หกศูนย์ บวกกับ สองเจ็ดศูนย์ นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ สมัยก่อนเท่าไหร่นะ หนึ่งสองแปดแปด ลบ หนึ่งเจ็ดสามศูนย์ แรงขึ้นมา สี่ร้อยสี่สิบสอง นะครับผมนะแรงขึ้น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จาก patch เก่า ที่ของประมาณนี้ ถ้าสองความเสียหาย สองเจ็ดศูนย์ บวก เจ็ดสิบ per level บวกกับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ ดี เจ็ดสิบ per level เจ็ดสิบ คูณ สิบห้า บวกกับเท่าไหร่นะ สองสี่ศูนย์ เท่ากับ เอ่อ หนึ่งสองเก้าศูนย์ ไปบวก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ ดี เอ ดี คือ สามหกหนึ่ง สามหกหนึ่ง นะครับ คูณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สามสี่สองจุดเก้าห้า เป็น สามสี่สาม แล้วกัน จำง่าย สามสี่สาม เอ่อ เจ็ดสิบ per level เจ็ดสิบ คูณ สิบห้า เท่ากับ หนึ่งพันห้าสิบ บวกกับ สองร้อยสี่สิบ เท่ากับ หนึ่งสองเก้าศูนย์ บวก สามสี่สาม เนาะ เท่ากับ หนึ่งหกสามสาม คือ skill สองของ Y'Bneth สมัยก่อนคือถ้าออกของประมาณนี้เนี่ย เราจะได้ damage อยู่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสาม ใน patch ปัจจุบัน ถ้าสองมันคิดยังไง เขาบอกว่า เฮ้ย ตัว เอ ดี แต่ก่อน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ ดี เลยนะ แล้วก็บวกกับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนเริ่มต้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ Max เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ Max เอช พี แต่จริงๆมันจะมีในเรื่องของการถ้าโดนมากกว่าหนึ่งเป้า จะบวกมา หกเปอร์เซ็นต์ Max เอช พี อะไรเงี้ย ก็ไม่เป็นไร นะ ไม่ต้องไปคำนวณยาก เอาแค่แบบ step แรกเลยว่าอันไหนมากกว่ากันนะ ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ ดี เนาะ เอ ดี เราปัจจุบันก็คือ สามหกหนึ่ง นะครับผม สามหกหนึ่ง คูณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ สามหกหนึ่ง คูณร้อยหารร้อยก็คือ สามหกหนึ่ง นั่นแหละ เท่าเดิมนะครับผม คราวนี้ เขาบอกว่า Max เอช พี เนาะ สิบเปอร์เซ็นต์ เลือดคือ หนึ่งหก สองสองแปด นะครับผม เอ่อ คูณ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสอง ไปบวกกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ ดี ก็คือ เอ ดี คือ สามหกหนึ่ง เนาะ ก็คือ หนึ่งหกสองสอง ไปบวกกับ สามหกหนึ่ง เท่ากับ หนึ่งเก้าแปดสาม นะครับผม เรามาดูที่คำนวณถูกไหม หนึ่งหกสองสอง บวก สามหกหนึ่ง หนึ่งเก้าแปดสาม ตรงเป๊ะครับ ทฤษฎีตรง เอ่อ patch นี้ถ้าเราอะไรมาบวกกันเนี่ย ความแรงของ skill นี้คือ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม สมัยก่อนเนี่ย เต็มที่เต็มพิกัดก็คือ หนึ่งหกสามสาม นะครับผม มันจะแรงขึ้นมา สามร้อยห้าสิบ ไอ้แรงขึ้นมา สามร้อยห้าสิบ เนี่ย เมื่อเทียบกับ season ที่แล้ว เท่ากับมันแรงขึ้น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ Ultimate Skill นะ ไม่ได้มีข้อมูลเก่านะ ตัวนี้ผมไม่ได้ติดตามข้อมูล โล่มาประมาณ มีสามระดับเนาะมีแปดร้อย มี หนึ่งพันหกร้อย แล้วก็มี สองพันสี่ร้อย นะครับมันจะเติมขึ้นไปทีละแปดร้อย นะโอเคไหมความเสียหายเวทนะเป็นความเสียหายเวท หนึ่งร้อยยี่สิบก็มีไต่ระดับขึ้นมาเนาะต้องไปไล่ดูนะครับมันไต่ขึ้นมาจากเท่าไหร่สี่สิบไหม นะสามระดับสี่ สามสิบสองไต่มาทีละสี่สิบก็คือเลเวลหนึ่งถึงห้าก็เป็นสี่สิบแล้วก็เลเวลหกถึงสิบเป็นแปดสิบนะขึ้นมาอีกสี่สิบเป็นแปดสิบ แล้วก็เลเวลสิบเอ็ดถึงสิบห้าก็คือบวกอีกสี่สิบก็เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ เอาหนึ่งร้อยยี่สิบมาประกอบกับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอช พี ครับผมความแรง สรุปครับตัว Y'Bneth เป็นตัวละครที่บิวเลือด มาสร้าง damage แล้วก็มี mobility สูงครับผมโมเมนตัมดีช่วยเพื่อนไวเดี๋ยวเราไปลองเล่นกัน สักเกมหนึ่งนะครับ เราวิ่งแม่น้ำอยู่แล้วเมื่อกี้เราเอาวิ่งแม่น้ำเนาะแล้วก็การฟื้นฟูและโล่เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ใช่เลยครับผม Y'Bneth เลย แล้วก็เป็นลากไม้เนาะเมื่อใช้ skill ควบคุมยั่วยุเราทำให้เกิดเอฟเฟกต์เผาไหม้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี นะครับทุก ศูนย์จุดห้า วิรวมถึงเกราะเวทศัตรูโดนเผาไหม้อันนี้ถูกต้อง ถูกแล้วนะครับผมแล้วก็ เอ่อใส่ฟื้นฟู เอช พี แล้วก็ assist เข้ามา ถามว่าดีไหมก็ดีครับผมก็นัวไฟอยู่แล้วได้ assist อยู่แล้ว นะฮะแล้วก็ Bone Cutter เพราะว่าเราจะใส่ในส่วนของไอ้นั่นไง ไอ้รองเท้า Sonic Boot อ่าตามหลักสากลเลยนะฮะก็คือออกเป็น Sonic Boot จริงๆถ้ามี mage เยอะๆเราต้องออกเป็นรองเท้ากันสถานะหรือกันเวทนะครับ ใช้ท่าหนึ่งมาก่อน Y'Bneth ก็ถูกปรับให้จาก stay lane เป็น mobility นะครับ จากการทั้งเข้าพุ่มเนาะ แล้วก็ rune กับของที่เรามาก็เน้นในการ mobility เนาะในการ ganker โอเค เข้ามากลางกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเขาเริ่มอะไรกัน เริ่มฟ้านะครับแดง ต่อลิงเริ่มฟ้า
There's no easy way to grow.
โซนให้เพื่อนนะการทำหน้าที่โซน ซาต้ามามีนุกเกอร์เป็นเวทมนต์เนาะเราต้องรีบออกไกอาสแตนดาร์ดกลางเกมไม่ได้นะก่อนเขาได้ไดเดม ทิมเป็นหนึ่งดอกครับ โอ ซี ซี พอสมควรเลยนะ ลาวิลกำลังจะโดนนะครับผม โอ้โห
Time is fair,
ฮุกนกฮุกนก
but also ruthless.
คือหลักการ หลักการเล่นโรมมิ่งนะครับถ้าตัวนู้นมี scout เราควร mobility นะเอ้ยโมเมนตัมผู้ผิดนะครับเราควรเล่นเอ่อแนวโมเมนตัมเนาะ ชิบหาย
First blood.
โอ้เนี่ยอยากได้ carry แบบนี้แหละ warp ได้ warp หรือไม่ต้อง warp ก็ได้โอเคเติมเลือดได้อยู่ mana เราพอนะ คือเราต้องโมเมนตัมนะครับผมถ้าเจอ Scout Scout คือตัวหายตัวต้องโมเมนตัมนะแต่ทีมเราก็มี Scout สองตัวเลยนะเออ Scout ใน map มีสองตัวมีมีมาเอ่อมีควินเลนกับมีวูคองนะครับผม
Beware of the brush is not ready.
โซนโมเมนตัมอยู่ที่มังกรใหญ่เล่นมังกรใหญ่ก่อนเดี๋ยวเราจะเข้า
Time is fair,
carry
but also ruthless.
An enemy has been defeated.
ไก
An ally has been defeated.
เอ๊สวย
Enemy has been defeated.
เข้าพุ่มเด้งเลือดครับผมเรามีแม่น้ำพลังแฝงด้วยเนาะเด้ง
An ally has been defeated.
โอ้เราโซนไม่ดีครับเพื่อนตายปะโอ้ย เรียบร้อยเจอ execute
You have been defeated.
ตัวลบ skill Challenger ล้มแท้งเลยนะฮะสวยถือว่าเล่นได้ดีนะควินเลนแต่ควินเลนไม่น่าจะไปเล่นเด็กต้านะครับเสียเปลืองตัวเอาวิบเสนไปแลกเกลือนะ
We can turn this around.
ใช่ใช่พุ่งได้สองครั้งพุ่งไปแล้วก็ ulti ใช่ไหม ulti ได้พุ่งอีกรอบหนึ่งแต่นี่โมเมนตัมอยู่ข้างล่างนะครับผมลาวิลโดนล้อมแต่ลาวิล skill play ค่อนข้างจะดีนะ
Beware of the brush.
ด้วยความที่เจอ Scout เนี่ยเราควรจะเช็คพุ่มให้เพื่อนนะโอเคแล้วเกราะมาแล้วเดี๋ยวเราจะออกตานะออกตาแล้วออกล้างดีล้างก็ได้ล้างก็ล้างมันมีแกร็กนะครับผมเอาที่เพื่อนเรามีโอกาสตายมากกว่าระหว่างลิงกับแกร็กนะครับผมก็เอาล้างดีกว่า
Is fair, but also ruthless.
ตันโดนปะโดนนั่นน่ะ
You have defeated an enemy.
ดันไปหาอีกนิดข้างหลังโดนโดนล้อมอ่ะ
An ally has been defeated.
โอ้ยดันอย่างสวยโอ้โหดันช็อตช็อตสวย
Double kill.
ดันเป็นทีมครับผมรวบแล้วดันโอเคหนึ่งคือเป็นตัวทำหน้าที่ในการค้ำค้ำเพื่อนนะแล้วก็ทำลาย position ได้ในตัวเดียวด้วยค้ำก็คือ ultimate skill นะครับผมค้ำเปิด skill โซนด้วยแล้วก็ทำลาย position ท่าหนึ่งนะครับผมโอเคไม่เป็นไรถ้ามี Scout ต้องรีบไปโมเมนตัมนะเกมนี้มันโมเมนตัมจัดเต็มอยู่แล้วคือมีนุกเกอร์บวก Scout เนี่ยการวิ่งป่ามันโหดมากทีมนั้น
Go, go with the flow.
ตาพวกนี้
An enemy has been defeated.
โอ้ยโดนอะไรไม่รู้แต่ก็ทำได้ดีแล้วครับผม สวยอยู่จังหวะนี้
An ally has been defeated.
ไกอา Standard เพิ่ม Mobility อธิบายไกอา Standard นิดนึงนะครับ ไกอา Standard จะคิดจากก้อนของเขาเรียกว่าอะไรนะ
You have been defeated.
base ของ
An ally has been defeated.
Movement Speed base Movement Speed เราคือ สามร้อยหกสิบ นะ ที่เลเวลหนึ่งเนี่ย เวลาเขาพุ่มมันจะเพิ่ม base ไปอีกประมาณ หกสิบ ก็เป็น สี่ร้อยยี่สิบ แล้วก็ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สี่ร้อยยี่สิบ
Enemy ultimate.
ไอ้พวกเปอร์เซ็นต์ Movement Speed จะเพิ่มค่อนข้างเยอะนะครับผม
An enemy has been defeated.
โอเค เข้าเกมต่อนะครับ โอ้ ลิง เข้าไปกลัวแล้วต่อแทงได้ ล้าง โซนเลยฮะ โซนเลยครับ เข้มๆครับผม โซนเข้มๆครับผม โซนเข้มๆครับผม จับทางได้แล้ว
You have defeated an enemy.
โซนโซนครับ โซนเข้มๆครับผม โซนเข้มๆครับผม แล้วพุ่งออกมาครับผม
Been defeated.
โซนโอ้ย ทุบหงายเลยครับผม
Enemy onslaught.
โอ้ มันๆครับผม ตัวแทงต้องแบบนี้ใส่ลุยๆมันๆนะฮะ อย่าป๊อตนะฮะ มันจริงตอนนี้ จับทางได้ละ กลับมาลื้อฟื้น Y'Bneth เมื่อซีซั่นเท่าไหร่นะ ซีซั่นแปดมั้ง หรือเจ็ด โอ้สวยครับ ลาวิล
Shut down.
aggressive พอสมควรนะ ไล่บี้ฮะ สุดยอดเลยฮะ ตัวนี้ ชอบชอบชอบ carry เล่นแบบนี้แหละ
Your team has destroyed a tower.
ตัวแทงก็มีกำลังใจ เอ้า แต่ว่าตอนนี้ไหลไปฮะ
Shut down.
โดนนุกเกอร์เข้าไป เอ้า มีคนออกเกมเหรอ ใครวะ
Enemy in Dragon Lane.
ใครออกเกมอ่ะ โอ้ย ซวยแล้วครับ ลิปโป้ออกเกม ลิปโป้บอกค้าง
Attack the enemy. Dextra.
โอ้ย
Your tower has been destroyed.
ออกเกมไปแล้วครับสำหรับตัวของลิปโป้ครับผม ดูบูครับออกเกม โอ้ย มากลางแล้วตอนนี้ อิกเน็ต ยิป เอ่อ อิกนิดครับ ไม่น่าครับผม อิกนิด อีกนิดไม่น่าครับผม ช็อตนี้ไม่น่าเลย
An enemy has been defeated. Double kill.
โอ้อีกนิดไม่น่าเลย อีกนิด เอ่อเคลียร์ขวาช้าไปหน่อยฮะ
Enemy ultimate.
จริงๆ น่าจะรีบวิ่งมากลางนะ โอ้โห ไม่น่าเลย คือผมดู minimap แล้วอีกนิดยังอยู่ขวาอยู่เลย จริงๆเคลียร์ wave แล้วน่าจะวิ่งมาเลยนะครับ โอ้ไม่เป็นไร โอ้โห อีกนิดตายไปศูนย์สี่แล้วครับผม แต่ว่าในส่วนของลิปโป้ก็ออกเกมครับ โอ้โห คอนเทนต์ใหม่แล้วครับผม เอาไงฮะ คือเกมนี้จะชนะไม่ชนะต้องดูความหวังหมู่บ้านนะครับ ดูลาวิว ลาวิวเล่นดีครับกับควินเลน ควินเลนกับลาวิวเล่นดี เพราะนั้นเราตามสองคนนี้อย่าตามอีกนิด อีกนิดจะพาไปชิบหายนะครับ ดูท่าทางแล้ว ต้องดูคนที่อ่านโมเมนตัมเกมเลยครับ คนอ่านเอาแล้วตอนนี้ เฮ้ย กดเร็วไปล้าง
An ally has been defeated.
โอ้ย โคตรน่าสงสารเลยอะ เกมนี้ หัวร้อน gaming ฮะคืออันอันดับแรกคือจังหวะเมื่อกี้เราพลาดตรงที่เรากดล้างเร็วเกินไปจริงต้องไปกดตอนที่มันโดนดูดนะทำให้เมื่อกี้ลาวิลเนาะ โหลาวิลก็เลยกลายเป็นตายเลยนะเอ้ยไม่ใช่ควินเลนพูดผิดนะควินเลน แต่เกมเนี้ยเรามีสี่คนเขามีห้าคนการที่จะชนะได้เนี่ย คุณต้องตามอยู่สองคน คือลาวิลกับตัวควินเลน ต้องอ่านนิสัยของสองคนนี้ให้ออกนะครับผม ใครจะเล่นแบบ aggressive แล้วรู้แผนที่เราก็รู้นะฮะ คือลาวิลเนี่ยสู้ไม่ถอยทำ damage ดี ได้รัวๆเลยคนนี้นะ เราต้องอ่านเพื่อนให้ออกนะครับเล่นโรมมิ่ง อ่านนิสัยใจคอ โอ้ไปล่อตีนมาสมควรเลยนะควินเลนก็
Beware of the brush.
โอ้ตอนนี้เราหวังที่จะให้ เอ่อลาวิลละลายเด็กต้าให้ได้นะครับผม เด็กต้าสาย damage ปะ อ๋อเด็กต้าสาย damage ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ โอ้ยโดนขัด โอเคถือว่าเรารับทุกอย่างให้เพื่อนละเพื่อนตามได้ไหมลาวิลตามได้ฮะลาวิลเก็บได้แต่ต้องระวังลิงครับผม คุณเลนหาต้องหาลิงฮะลาวิลต้องระวังลาวิลเห็นไหมเล่นเป็นนะ เขาถือว่าเขาเล่นเป็นนะเขาถึงเขาโดนทุบนะเขาพยายามจะลาก creep ออกไปตีไกลคือเขา position ตัวเองแต่ว่าเมื่อกี้ลิงก็เข้ามาแบบหายตัว โอ้ตอนนี้ คุณเลนเข้ามาโอ้ยแล้วไหลยาวๆครับผมตอนนี้ snowball นะแตกยับ
Your tower has been destroyed.
เราต้องลดความ aggressive ลงเราเล่นแบบเน้นตั้งรับเนาะ
Also Maven Vigo
โอ้แต่มาทุกที่ทุกทางเราต้องแยกกันแล้วจังหวะนี้ มีตัวโป๊กบ้านเราต้องเคลียร์เลนตรงนี้ให้ได้ โหฮิปโปออกเกมซะงั้น ตายไปเจ็ดแล้วนะผม เคลียร์เลนก่อน ไม่เป็นไรเคลียร์เลนทำทุกอย่างเพื่อเธอแล้ว ไม่ใช่ไม่ได้โดนตัดเลือดอ๋อมีตัดเลือดใช่ใช่ ดูดูจังหวะ flicker นะดู flicker นะ ทำไมถึงต้องออก flicker
Enemy legendary.
ไปด้านหลังเพื่อน ต้องไปช่วยลาวิวให้ได้ครับผม โอ้ยลาวิวตาย
An enemy has been defeated.
ซื้อเวลายังมีอีกนิดอยู่ สิบหกวิ
An ally has been defeated.
ต้องเน้นเคลียร์เลน ไม่สนอะไรฮะอย่าไปสนนะเคลียร์เคลียร์ creep ตรงนี้ให้ได้
Your tower has been destroyed.
วิ่งเอาไว้ฉีกเลยฮะ ฉีกเคลียร์ creep ก่อน creep ห่างอยู่
Fair, but also.
ทำลายจังหวะ ผมมันดันไม่ค่อยติดจัดโอ้ย
An ally has been defeated.
โซ่ครับผม
Your tower has been destroyed.
ยืนค้ำอย่างเดียวครับ
Your tower has been destroyed.
คือเขา เขาที่หาลาวิว
An enemy has been defeated.
ลาวิวต้องอย่าอย่าแหลมนะครับ มามาแล้วมาแล้วริปโป้มาแล้วเว้ย โป้ก่อนเราไม่ได้เข้าพุ่มเลยนะไม่ได้ใช้พลังของ passive เลยนะ แต่ไม่เป็นไรครับผมเหลืออีกสองป้อมได้อยู่ได้อยู่ แต่คือเราจะดูนิสัยของคนนะอีกนิดเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบสู้คนเป็นคนขี้ป๊อตดูดวงได้เลยนะครับบุคคลคนนี้เป็นคนที่ไม่ค่อย ให้ความสำคัญกับเพื่อนร่วมทีมเป็นคนที่มีความเห็นแก่ตัวนิดๆวิ่งไปหาเงินอย่างเดียวนะครับผมซึ่งตัวเองเป็นตัวที่ออก position แล้วน่ากลัวมาก แต่เลือกที่จะไปหาเงินนะครับผม ลิงมา ต้องชนนะชน creep เลนหน้าให้ เดี๋ยวเลยโซนโซนรอเพื่อนเกิดอย่างเดียวดูการ flick นะดูจังหวะการ flick นะ ไม่ได้ เดี๋ยวเราแล้ว
Your tower has been destroyed.
โอ้ถ้ามีเด็กต้านี่ความน่ากลัวของเด็กต้ามีอยู่ ลิงลิง จะตายนะเว้ย เออไม่รอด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 มีสิทธิ์มีสิทธิ์
An enemy has been defeated.
มีสิทธิ์ มีสิทธิ์ออกไปเลยครึ่งหลอดเข้าไปครึ่งหลอดเข้าไป ครึ่งหลอดไปครึ่งหลอดไป
Enemy legendary.
โอ้แมปไกลแบบนี้ไม่ warp ก็ยุ่งเลยเนี่ยเอ้า warp สิครับ
There's no easy way to grow.
อะไรของเขาน่ะเฮ้ย โอ้ยตายตายตายถ้าเราไปกันคอยกันให้อีกนิดนิดเราจบเลยนะไปกันลาวิวดีกว่าเฮ้ยอีกนิดโผล่เลนกลางอีกทั้งทั้งที่ตัวเอง position ตัวเองไม่มี safe zone แล้วถอยถอย โอ้ล่อตีนพอสมควร เราต้องไปกับลาวิวถ้าเราอยากชนะ ต้องดูคนที่อ่านโมเมนตัมเป็น คือเล่นคือเล่นตามคนมีโมเมนต์เอ่อโมเมนตัม คือเล่นคือเล่น เราเราจะโผล่ map เดี๋ยวเราเข้าไปเรามี flick แปดวิเดี๋ยวเรา flick flick ไป ulti สวยๆโอ้แต่อีกนิดยังวนวนไปไหนไม่รู้อ่ะอีกนิด วิ่งไปหา creep เฉยเลย ที่หายเราไปเปิด ซวยแล้วครับผมอีกนิดเปิด map ครับผมลิงน่าจะโฉบมาตีแล้วเปิด map ซ้ายอีก โอ้เข้าไปฟาร์มซ้ายอีก
An ally has been defeated.
โอ้ยแล้วก็ริปโป้ครับอะไรเนี่ยสองตัวนี้ อย่างว่า โอ้โคตรหนักใจสองตัวนี้เลย เราต้องเก็บ ulti ไว้ใช้กับทางขวานะขวาคือ ulti สุดท้ายเรา ได้ โอ้ยโอ้ยอย่าตายอย่าตาย
An enemy has been defeated.
ตายจริงนะ โอ้โห
All our towers are down. More super minions will be deployed down the middle lane.
สู้เต็มที่แล้วนะ
Your tower has been destroyed.
ไปเลย ดันเลยดันกลางดันกลางดันกลางด้านหลัง
Minions in Slayer Lane.
Down.
ไม่สนแล้วดันกลางเลย
Double kill.
Attack. Keep an eye on Abyssal Dragon.
มือจะ
Rally!
แทงเลยไม่สนแล้ว
Double kill.
แทงต้นไม้แทงต้นไม้แทง
Ace.
ทำทุกอย่างเพื่อเธอแล้ว ลิงมาไม่เป็นไร ปล่อยอีกนิดแม่งชอบ ชอบลบกับมดสู้กับป วกเข้าพุ่มหญ้าหน่อยเด้ง
Your team has destroyed a tower.
เลือดเข้าพุ่มหญ้าเด้งเลือด โอเคเด้งเลือด บ่อน้ำเคลื่อนที่มาแล้ว
Your team has destroyed a tower.
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยสู้ได้สู้ได้
You have been defeated.
พอไม่ไหวแล้วกลับกลับโอ้ถ้าโอ้ย หันมาสตันทำไม
An ally has been defeated.
ตัดไปอีกนิดครับ ลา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 ดนตรีมาตื้อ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  ลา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 วิ่งตาม เหมือนวิ่งอยู่ทุ่ง
Ultimate is not ready.
หญ้าลาเวนเดอร์ครับผม ภัยจะมาถึงตัวแล้ว ดูการ poke ถ้าเกิดหวังว่าอีกนิดจะ poke poke creep เป็นนะครับผม อ๋อไม่ยกเลิกครับสู้อย่างเดียว สิบเก้า
An ally has been defeated.
แปด
An ally has been defeated.
โอ้เรียบร้อยครับผมสุดจะทนคนอย่าง สุดจะทนครับผม
Defeat.
สุดจะทนจริงครับผมทำทุกอย่างเพื่อเธอแล้ว สุดจะทนจะกดรายงานมันดีไหม สุดจะทนจริงๆนะครับ